ทำเกมรุก 99 ก็ ส่งสั้น 95 ส่งยาว 95 จบสกอร์ 99 โอ้โห พีชิ 99 ยิงลูกโค้ง 98 สปีด 99 สปีดต้น 99 kicking power 99 เอ้ย 9 91 balance 99 stamina 98 โอ้โห สุด โอเค สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาเปิดแพ็ค ไอคอนนะครับ ผมจะเปิดแพ็คบาซ่านะครับ เมสซี่103นะครับ ส่วนแรชฟอร์ดผมมีแล้ว เออร์วินผมมีแล้ว ส่วน เมียก็มีแล้ว แต่กิ๊กยังไม่มีนะครับ ยังไม่เปิดนะครับ ผมจะมาเปิดเมสซี่ครับ สูตรไหนล่ะ ก็มีแต่สูตรพื้นฐาน กดดูค่าพลังเมสซี่ งบ 2,600 นะครับ มารู้ว่าผมจะได้ไหมครับ ออกยากนะเนี่ย ตัวเดียวเอง โอเคครับ มาซองแรกครับ 1 2 3 4 5 ไป ยังไม่มา มาครับ ครั้งที่สอง ยังไม่มา เดี๋ยวลองเปิดข้างนอกดูครับ เปิดข้างนอกนะครับ เปิดข้างนอกสัก3ครั้ง มาดูว่าข้างในกับข้างนอกอันไหนจะ ออก ยังไม่มาเลยหมดไปแล้ว 500 403 นะครับ ครั้งที่6ตายละเหลืออยู่ 2,000 เอง งบไม่เยอะด้วย3 ครั้งครับ 1 2 3 4 5 ไป ยังไม่มา 7 ครั้งแล้ว มาครับ ครั้งต่อไป 1 2 3 4 5อะไรครับเนี่ย ไปครับ เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว 100% ครับ เมสซี่ครับ โอเค รู้เรื่องครับ รองเท้าทองด้วย ลีโอเมสซี่ โอ้โห 103 มาแล้ว หมดไป มี 2,600 หมดไป เท่าไหร่วะ 900 เหรอ 900 ทอง โอเค เดี๋ยวแพ็คแมนยูเอาไว้ก่อนนะครับ ว่ามันกลัวซ้ำนะครับ ว่าเออร์วินผมมีแล้ว แรชฟอร์ดผมก็มีแล้ว เดี๋ยวอัพเวล อัพเวล ล็อกก่อน สอง 5 ดาว 2 ใบ พอไหม โอ้ น่าจะไม่พอ หมดไป 900 นะครับ 2 ใบไปเลย พอไหม ไม่พออีกโอ้โห เยอะนะเนี่ย สองใบเอา ไอ้โอ้โห หมดไปห้าดาว6ใบยังไม่พออีกเหรอ อายุน้อยไงอายุ19ปี เอ้ยไม่เอาดีกว่า2ดาวไป โอเค เอ้ยทำไมมัน102อ่ะ ต้องบูทป่ะ ต้องใส่ ชุดบาซ่าป่ะ บาซ่าบาซ่า นี่มาไม่มาโอ้โห ทีแรกตอนเช้าเช้าอ่ะ3 โมงอ่ะ นึกว่าจะมาแล้วมีชื่อแล้ว เตรียมท้องไว้ เลยไม่มาสุดท้ายไม่มาเป็นแพ็กแมนยูมาแทน เฮ้ยเมสซี่นี่ไง ยิง AMF 102เราเปลี่ยนแผนก่อน แผนนี้ดีกว่า103อายุ19ส่วนสูง170โอ้โห99ทำเกมรุก99 ส่งสั้น95ส่งยาว95จบสกอร์99โอ้โห ฟรีคิก99ยิงลูกโค้ง98สปีด99สปีดต้น99 kicking power 99เอ้ย9 91 balance 99 stamina 98โอ้โห สุดจัดที่สุดในเกมละ103โอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม